สวัสดียามแลงจ้า ตอนนี้ก็ประมาณ 1 ทุ่ม เอ้า ก็ดูโก ประมาณ 1 ทุ่มเด้อพี่น้อง ทุ่ม 1 ทุ่ม 1 นี่ก็มาถ่ายบรรยากาศงามๆ ตอนหน้า ตอนฮ้อนให้เบิ่งนะคะ ทุกคน แดดดีแฮง มื้ออื่นก็แดดดีนะคะ แต่ว่าอาทิตย์หน้าฝนตกเด้อพี่น้องเด้อ บาดที่นี่ก็สิดีแค่สองมื้อนี่แหละนะคะ ต่อไปก็ต้องสู้ชีวิตอีกบาดพี่น้อง เพราะว่าฝน ฝนไม่เท่าไหร่หรอก ลมนี่สินะคะ มื้ออื่นตี๋มายก็สิขับมอเตอร์ไซค์ไปนะคะ ไปท่าเรือนะคะ ไปขึ้นเรือไปโรงเรียนนะคะ นะ เอาหม้อไปพี่ต้อยพร้อมนะคะ เพิ่นเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวมาตอนวันเกิดตี๋มาย เพิ่นยังบ่ได้เอาหม้อซั่น ต้องเอาหม้อ ต้องเอาหม้อซั่นเพิ่นว่า เอามาเบิ่ง มาเบิ่งอาจารย์ตี๋น้อยนะคะ นี่ละผู้ให้โชคตี๋มายพี่น้องเอ้ย เพิ่นเขียนให้กับมือเลยค่ะ แต่ตี๋มายก็เคยบอกในไลฟ์สดอยู่ว่าให้ตัดซื้อเอาเด้อพี่น้องนะคะ ดวงไผดวงมัน บางคนก็สิบ่เชื่อตี๋มายหรอกนะคะ บางคนซื้อนำก็บ่ถืกเนาะ ค่ะ ตี๋มายก็ตามเด้ เพราะว่าตี๋มายเคยถืกกับตี๋น้อยนี่หลายงวดนะคะ ทุกคน นานๆ เขาจะให้แม่นนะคะ <laughs> นะคะ ตามภาษาเด็กน้อยเขานั่นแหละนะคะ เขาบอกว่า ถ้าฉันมาอยู่กับมาม่าเนี่ย มาม่าจะมีชีวิตที่ดี ว่าซั่น เพิ่นว่าจั่งซั่นพี่น้อง มีชีวิตที่ดี บ่ต้องคิดอีหยังหลาย เพิ่นว่าจั่งซั่นนะ เด็กน้อยนะ นี่ เด็กน้อย ย่า โอ้ พี่น้อง แดดดีแฮงนะคะ แดดเบิ่งดูพุ้นน่ะ สวยงามค่ะพี่น้อง สวยงามคือเก่า แดดดีสวยงาม แล้วก็แฟนเจ้าของบ้านมาพี่น้อง อย่างแฮงแฮง เอากันก็แฮงพี่น้อง จนบ้านสะเทือน ได้ยินฮอดข้างล่าง ตุบๆๆๆอยู่ <laughs> เอา Vi gå? Nej, vi filmar ju, vi går här. Bara cirka vatten. Vi inte innan nå. Nej, filmar på 8 minuter. Nå har 5, har 7 minuter, mamma. นั่น ลูกชายชวนเมือแล้วพี่น้อง อันกินพากันกินข้าวมาก็แล้วนะคะ ไอ้มันสวยๆ นี่ไง
2 minutes.
นะ Vi har 8 minuter. 8 timmar.
Mama, let's go.
นี่นะคะทุกคน ไปไป let's go ไปไป ตัดผมใหม่หน้าใหญ่ๆ นะคะ อาจารย์ตี๋น้อยต้องบ่เอิ้นตี๋น้อย เอิ้นอาจารย์เดานะคะทุกคน วีใส่ละ วีใส่
In my luggage, I'm gonna show everything that I have in my luggage. Come on.
หน้าใหญ่ใหญ่พี่น้อง ตัดผมแล้วนะ ใส่เสื้อผ้า อันนี้คือเสื้อผ้าเด็กอายุ 12 ปี รองเท้านี่ก็ใส่ 37 ตี๋มายซื้อมาเผื่อนะคะ ทุกคนนี่ เพิ่งได้ของมื้อนี้นะคะ ซื้อให้ลูกชายแล้วก็เจ้าของก็ใส่นำนะคะ ทุกคน ใส่นำกันได้สองแม่ลูกนะคะ แต่รู้สึกว่าเสื้อผ้า 12 นี่เพิ่นสิแบบว่าแน่นแล้วนะพี่น้อง ข้อยต้องซื้อ 13 ขึ้นไปได้บาดทีนี้นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ คันภาพบ่ชัดหรือว่าสั่นตี๋มายก็ขอโทษขออภัยเด้อนะคะ พี่น้องป้องปายนะคะ จังใดก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ตี๋มายกับตี๋น้อยนอร์เวย์แหน่เด้อพี่น้อง เฮาคนไทยนำกันนะคะ อย่าบูลลี่กัน อย่าดูถูกดูแคลนกัน คอมเมนต์ก็ให้คอมเมนต์ม่วนๆนะคะ ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน เพราะว่ามือใหม่หัดเฮ็ดนะคะ พี่น้องก็อาจจะบ่ได้ถูกใจใครๆหลายๆคนเนาะ ก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆค่ะ นะ ป๊าด ท้องฟ้าพี่น้อง เพราะว่าเมืองนี้มันเป็นเมืองหนาวนะคะเนาะ แดดมากก็อยากให้เบิ่งช่วง เขาเอิ้นหยังเกาะ ช่วงมีพระอาทิตย์แดดออกซี้นะพี่น้อง ก็อยากให้เบิ่งให้เห็นเนาะ มันก็คือจั่งบ้านเฮานั่นแหละนะคะ นานๆมันจะมีแดดสักทีหนึ่งนะคะ มื้ออื่นสิมีแดดนะคะ แต่ว่าอาทิตย์หน้านี่ทั้งฝนทั้งลมนะคะพี่น้องนะคะ เออ นะคะ แดดสองมื้อนะ นอกเหนือจากนั้นก็เป็นฝนเป็นลมนะคะ นี่ค่ะ ตี๋น้อยกับตี๋มายก็อยู่เขาประมาณนี้แหละค่ะ สงบดีพี่น้อง บ่ได้วุ่นวาย เวลาไปซื้อของตี๋มายก็นั่งรถเมล์ไป แล้วก็อาศัยนั่งกับพ่อตี๋น้อยไป เวลาเขาไปซื้อของเขาก็ถามอยู่แล้วพี่น้องนะคะ Ja, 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 gå inn, gå inn. 2 minutter, 2 minutter นะคะ โอ้ ดอกไม้ก็งามๆเลยค่ะ อันนี้แพะยังบ่ทันได้ออกมาเด้อพี่น้อง แพะแกะมันเขาเจ้าหันออกมาเด้อค่ะ นี่นะคะ แพะแกะ เขาเจ้าก็บ่ทันได้ออกมานะคะ ก็สิประมาณนี้นะคะทุกคน ก็จักสิประมาณจักหน่อยๆนะคะ ตี๋มายว่าสิลงไปเอามอเตอร์ไซค์นะคะทุกคน คิดว่านะ คิดว่านะ Kom igjen, kom igjen. นี่ปะทุ่มนะคะ ทุ่ม 10 ทุ่ม 5 นาทีค่ะทุกคน ยังแดดอยู่ช่วงซัมเมอร์นี่ หน้าร้อนนี่ 4 ทุ่ม 5 ทุ่มก็ยังแดดอยู่เลยค่ะพี่น้อง รถเพิ่นก็จะเอาออกมาบ่วะ แฟนเจ้าของบ้านนะคะทุกคน โอ้ย เขาบ่ได้ตั้งว่าเด้ เอากันแฮงแฮงพี่น้อง เสียงบ้านเสียงคางพร้อมอีกต่างหาก ผู้หญิงแหม ข่อยก็นึกว่าข่อยฝันได้ทีแรกนะ เพราะข่อยก็เลยเป็นครึมๆ เป็นโอ เป็นมัวๆ นอนอยู่เนาะพี่น้อง พอตื่นขึ้นมาฟังคักๆ โอ้ย สูก็บ่เกรงใจกูเนาะ ห่าแดกดากมึง เขาก็ยังเด็กน้อย 29 ปีต้นๆ เองนะคะ แต่ความมีแฮงก็ไม่เคยปราณีใคร ยะ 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 โอ คำมาดู โอเค คำ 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 <laughs> คำ คำ อากาศดีนะคะ นี่แหละดาววันพฤหัสย้ายนะคะ ดวงคนที่เกิดเดือนมีนานะคะ เกิดเดือนมีนาเนี่ยนะคะ วันพฤหัสวันครูเนี่ยจะดีนะทุกคนนะ ก็มันแล้วแต่คนนะ โอ้ ไปนี่เขาก็ย่างขึ้นไปเทิงได้นะพี่น้อง ย่างทู่นะคะ โอ้ แดดดีแฮงนะคุณนะ แดดดีแฮง แดดดีแฮงนะคะ ยะ
Hvis vi hadde kjøpt Norge-flagg, så kunne vi henge den opp her.
เนาะ ประมาณไปแล้วนะคะ แฟนเขาจอไปแล้ว ก็สิประมาณนี้ค่ะทุกคน เนาะ เอาตีหน่อย กระดู
Bye.
มาบาย
I said bye.
เอา จะออกนะ เจ้าของบ้านเขาเจ้ามาตัดหญ้าแล้วนะคะ เจ้าตัดหญ้าแล้วเขาก็ไปตัวพี่น้อง โอเคนะคะทุกคนนะคะ อยู่ดีมีแฮงนะคะ พบเจอแต่สิ่งดีๆ สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะ เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน ซาลังเฮค่ะ เสียงดังนะคะพี่น้อง ไปค่ะ อย่าลืมนะคะทุกคน งวดหน้า งวดหน้าเขียนในกลุ่มให้แล้วนะ ใครอยากตามก็ตามนะคะ แล้วแต่นะคะ ไม่ได้ให้งมงาย โอเคนะคะทุกคน โอ้ ลูกชายนี่ก็ได้จะเป็นห่วงกรีดกราด โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ